สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้เราอยู่กันที่วัดบางชัน กรุงเทพมหานครครับ มาชมความงดงามและสักการะหลวงพ่อสุริโยทัยกันครับ วิหารหลวงพ่อสุริโยทัย วิหารยอดปางทรงฝักข้าวโพด มีด้าบันทั้งสี่ทิศ ประดับด้วยเครื่องถ้วยจานชาม พานดินสมัยอยุธยา และชามสังคโลกสมัยต่างๆ วิหารหลังนี้สร้างขึ้นตามหลักฐานที่จารึกไว้บนหน้าบันด้านหน้า เมื่อ รศหนึ่งร้อยยี่สิบแปด หรือ พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ในสมัยรัชกาลที่ห้า หลวงพ่อสุริโยทัย พระปางอุ้มบาตร ห่มผ้าจีวรคลุมลายดอกพิกุล พระศักดิ์สิทธิ์คู่วัดบางชัน ศิลปะสมัยอยุธยาตอนปลายถึงรัตนโกสินทร์ตอนต้น องค์หลวงพ่อสุริโยทัยนี้เคยถูกโจรกรรมไปแล้วครั้งหนึ่ง และก็ได้กลับคืนมาสู่วัดอย่างน่าประหลาดใจ จึงเกิดเป็นความเชื่อความศรัทธาถึงความศักดิ์สิทธิ์ จนกลายมาเป็นประเพณีที่ทุกวันที่ สิบห้า เมษายนของทุกปี ช่วงสงกรานต์วัดบางชัน จะเปิดให้ประชาชนสักการะแก้บนองค์หลวงพ่อจนสำเร็จตามปรารถนา ปัจจุบันวัดได้ทำการปรับปรุงและเปิดให้ประชาชนสักการะทุกวัน เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา คาถาบูชาหลวงพ่อสุริโยทัย ท่องนะโมสามจบ พุทธสุริโยทโย มโนหโร มหาเตโช มหิทธิโก สิริโภคสโย ตันเตชะสา ภวตุเม สัพพะมังคลัง สวดมนต์เรียบร้อยครับ ขอเชิญเพื่อนๆ ขอพรกันได้เลย ขอให้สมหวังกันทุกคนครับ คลิปหน้าผมจะพาไปที่ไหน ติดตามกันได้นะครับ สวัสดีครับ